ถวายผาติกรรมสังฆทานปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ วัดจันทารามท่าซุง ถวายสังฆทานชุดละ สองพัน บาทจำนวน สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ชุด ถวายสังฆทานชุดละ หนึ่งพัน บาทจำนวน สองร้อยสิบห้า ชุด ถวายสังฆทานชุดละ ห้าร้อย บาทจำนวน สี่ร้อยสามสิบแปด ชุด ถวายสังฆทานชุดละ หนึ่งร้อย บาทจำนวน สองพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ชุดจากปัปสาธุ สาธุ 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 ไปหมดทุกสาธุ สาธุ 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 สา สาธุ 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 ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวาจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏพันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง ไปหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคล่องตัวแข็งแรงร่ำรวยจ้า